นิทานสยองเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เราได้แต่งขึ้นเอง เพื่อสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้รับฟัง และยังเป็นนิทานสอนใจที่ให้แง่คิดในแบบฉบับของนิทานสยอง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวรูปงาม ใบหน้าเรียวสวย ผมสีดำหยักศกสวยงาม เธอมีชื่อว่าลิลลี่ เมื่อสมัยเด็กลิลลี่นั้นมีชีวิตที่สุขสบายมาก เธอเกิดในครอบครัวที่มีเชื้อสายของราชวงศ์ ทำให้เธอเติบโตมาในบ้านหลังใหญ่ พร้อมกับพี่เลี้ยงมากมาย ที่มักจะคอยดูแลเธอเป็นอย่างดีอยู่เสมอ แต่เมื่อลิลลี่อายุได้สิบขวบ ครอบครัวของเธอก็ล่มจม พ่อของเธอโดนโกงไปจนแทบจะหมดตัว จนทำให้พ่อของเธอเครียดจัด จนแขวนคอตายในห้องทำงานของเขาเอง สิ่งเดียวที่พ่อเหลือทิ้งไว้คือบ้านหลังใหญ่เพียงอย่างเดียว หลังจากนั้นแม่ของลิลลี่จึงต้องทำงานเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตของตนและลูกสาว แต่มันก็ไม่พอ แม่ของลิลลี่ทำงานหนักมากจนล้มป่วย และตายในที่สุดตอนที่ลิลลี่อายุได้เพียงแค่สิบสี่ปี หลังจากนั้นลิลลี่ก็อยู่กับแม่นมที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เกิดในบ้านหลังใหญ่ที่พ่อของเธอทิ้งไว้ให้ ลิลลี่ให้แม่นมนำของในบ้านไปขายทีละชิ้นทีละชิ้น จนแทบไม่เหลือของมีค่าใดๆในบ้านอีก ลิลลี่จึงต้องยอมขายเรือนร่างของเธอเอง ให้พวกเศรษฐีและคนมีฐานะ เพื่อจะได้มีเงินมากพอที่จะดูแลค่าใช้จ่ายภายในบ้านหลังใหญ่ต่อจากผู้เป็นพ่อและแม่ ลิลลี่ขายเรือนร่างของตัวเองเรื่อยมา จนเธอมีอายุได้สิบแปดปี เธอก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีใบหน้าที่ดูหล่อเหลา และดูอ่อนโยน เขามีชื่อว่าแฟรงค์ เขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้าของร้านเครื่องเพชรที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองนี้ได้ไม่นานนัก แฟรงค์นั้นตกหลุมรักลิลลี่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเห็นเธอ เพราะเธอช่างงดงามและสวยงามราวกับเทพธิดาผู้งดงาม ชายหนุ่มจึงพยายามเข้าไปทำความรู้จักกับเธอ ยิ่งแฟรงค์รู้จักกับลิลลี่มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตกหลุมรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่ง เมื่อแฟรงค์ได้ชวนลิลลี่ให้มาร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของเขาที่บ้าน พอพวกผู้หญิงในงานเห็นลิลลี่ก็ต่างพากันซุบซิบนินทาเรื่องที่เธอเป็นหญิงงามเมือง หรือโสเภณีชั้นสูงที่เลือกรับเฉพาะแต่ลูกค้ารวยๆ ส่วนพวกผู้ชายในงานก็มองลิลลี่ราวกับอยากที่จะลุมทึ้งเธอก็ไม่ปาน เมื่อแฟรงค์เห็นดังนั้น จึงถามเอาความจริงกับลิลลี่ว่า สิ่งที่พวกเขาพูดนั้นจริงไหม และลิลลี่ก็บอกว่าใช่ มันคือความจริง ก่อนจะออกจากบ้านของแฟรงค์ไป แฟรงค์ครุ่นคิดอยู่ราวสามวันก่อนที่จะตัดสินใจบุกไปหาลิลลี่ในบ้านของเธอ เพื่อบอกกับลิลลี่ว่าเขานั้นไม่ได้รู้สึกรังเกียจเธอเลยสักนิด เพราะเขารักเธอมาก หลังจากนั้นแฟรงค์ก็ได้ชวนลิลลี่ให้ไปอยู่ที่บ้านกับเขา และบอกให้ลิลลี่เลิกอาชีพโสเภณีของเธอซะ ลิลลี่จึงตกลงและขนของไปอยู่กับแฟรงค์ที่บ้านของเขา แต่มันก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่เธอคิดเอาไว้ เพราะแม่ของแฟรงค์ดูรังเกียจที่เธอเคยเป็นหญิงงามเมืองมาก่อน แม่ของแฟรงค์จึงมักจะพูดจากระทบลิลลี่ทุกครั้งที่เจอหน้าเธอ จนมีอยู่วันหนึ่ง เมื่อแฟรงค์ต้องออกไปคุยงานที่เมืองใกล้ๆประมาณสามวัน พ่อของแฟรงค์ก็ได้เรียกลิลลี่เข้าไปคุยกับเขาในห้องทำงาน และขอให้เธอไปจากลูกชายเขาซะ โดยพ่อของแฟรงค์นั้นบอกกับลิลลี่ว่า อนาคตของเขายังไปได้อีกไกล การที่แฟรงค์คิดที่จะแต่งงานกับเธออาจไม่ใช่เรื่องดีนัก เพราะมันจะทำให้ผู้คนในเมืองต่างพากันเกลียดแฟรงค์ลูกชายของเขาที่ตาต่ำไปแต่งงานกับผู้หญิงงามเมืองชื่อกระฉ่อนของเมืองนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะแฟรงค์ดึงดันที่จะแต่งงานกับเธอให้ได้ ทั้งพ่อและแม่ของแฟรงค์คงทำใจรับเรื่องนี้ไม่ได้ แถมพ่อของแฟรงค์ยังรู้นิสัยลูกชายอีกด้วยว่า เวลาที่แฟรงค์ต้องการอะไร เขาก็ต้องเอามันมาให้ได้ เพราะในสมัยเด็กนั้น แฟรงค์เคยอยากที่จะได้กระต่ายป่าสีขาวตัวหนึ่งมาเลี้ยงมาก แฟรงค์จึงเอาแต่เฝ้ารอให้มันมาที่สวนหลังบ้านอีก เพื่อจะจับมันทั้งที่ตอนนั้นพ่อของเขาซื้อกระต่ายอีกตัวที่ดูน่ารักกว่ามาให้ แต่แฟรงค์ก็ไม่ได้สนใจมันเลยสักนิด เขายังคงสนใจแต่เจ้ากระต่ายป่าตัวนั้น จนมันมาที่สวนหลังบ้านของแฟรงค์อีกครั้ง แต่มันดันไปติดกับดักหนูเข้า ทำให้มันตาย แต่แฟรงค์ก็ยังคงกอดศพของเจ้ากระต่ายตัวนั้นเอาไว้ไม่ยอมห่างจนพ่อของแฟรงค์ต้องให้คนมาเอากระต่ายตัวนั้นไปเผาทิ้ง แฟรงค์ถึงยอมปล่อยกระต่ายจากอ้อมกอดของเขา เมื่อลิลลี่ได้ฟังที่พ่อของแฟรงค์พูดจบ เธอก็ตกลงที่จะไปจากแฟรงค์และไม่มาให้เขาเห็นอีกต่อไป และลิลลี่ก็ทำตามนั้นจริงๆ เธอเก็บข้าวของและย้ายไปอยู่ทางเหนือของประเทศ เพื่อไม่ให้แฟรงค์หาเธอเจอ ก่อนที่ลิลลี่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นโดยการทำอาชีพเป็นหญิงโสเภณีเช่นเดิม จนผ่านไปราวสามปี ลิลลี่ก็เกิดป่วยเป็นวัณโรคเข้า ทำให้เธอจบชีวิตลงอย่างน่าสงสารและน่าเวทนา โดยในช่วงที่เธอป่วยนั้น เธอก็เอาแต่พร่ำเพ้อถึงแฟรงค์ตลอดเวลา เธออยากจะเจอเขาอีกสักครั้ง แต่แล้วยังไม่ทันที่เธอจะได้พบแฟรงค์ เธอก็จากไปเสียก่อน เมื่อลิลลี่ตาย แม่นมของเธอจึงได้นำจดหมายที่ลิลลี่เขียนพรรณนาว่าเธอรักแฟรงค์มากแค่ไหน ไปมอบให้แก่แฟรงค์ เมื่อชายหนุ่มรู้ว่าลิลลี่ตายแล้ว เขา ก็ทำใจยอมรับความจริงในเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะเขาเฝ้าตามหาเธอมาตลอดเวลา เพราะหวังว่าจะได้ครองคู่กับเธอในสักวัน แต่เมื่อพบเธอ เธอกลับตายจากเขาไปเสียแล้ว แฟรงค์จึงถามแม่นมว่าฝังศพของลิลลี่หญิงคนรักของเขาเอาไว้ที่ไหน แม่นมของลิลลี่จึงพาไปยังสถานที่ฝังศพของลิลลี่ และกลางดึกคืนนั้นเอง แฟรงค์ก็ได้ขุดหลุมศพลิลลี่ขึ้นมาก่อนจะเปิดฝาโลงที่มีร่างของลิลลี่อยู่ภายใน แต่เนื่องจากลิลลี่นั้นเสียชีวิตไปนานแล้ว ทำให้สภาพศพของเธอมีกลิ่นที่เน่าเหม็น และมีสภาพที่เน่าเปื่อยจนไม่น่าดูเอาเสียเลย แต่ถึงอย่างนั้น แฟรงค์กลับกอดร่างที่ไร้ซึ่งวิญญาณของลิลลี่เอาไว้แน่น พลางพูดกับศพของลิลลี่ด้วยว่า ต่อจากนี้ เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะที่รัก จะไม่มีอะไรมาพรากพวกเราสองคนได้อีกแล้ว
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดไปที่กระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนิทานสยองด้วยนะคะ